สวัสดีครับนะวิชามนุษย์กับสิ่งแวดล้อม ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 นะครับ นะวันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับเรื่องของ การใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ นะในเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันมีทฤษฎีหรือว่าแนวคิดแนวคิดหนึ่งนะครับซึ่งก็มีมามานานมากแล้วแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบันนะครับเขาเรียกว่าแนวคิด Tragedy of the Commons นะครับ Tragedy แปลว่าโศกนาฏกรรมแปลว่าสิ่งที่น่าหดหู่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ นะแล้วก็ Commons ก็คือทรัพย์สินร่วมนะของส่วนรวมต่างๆนะครับ ทำไมถึงใช้คำว่าโศกนาฏกรรมนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับก็จะมี ละครเวทีนะครับ ละครเวทีเนี่ยจะมีสองแนวนะแนวที่ตอนจบ Happy Ending นะพระเอกนางเอกแต่งงานกันอะไรแบบนี้นะ นะครับเขาก็จะเรียกว่าเป็นแนวสุขนาฏกรรมนะมีความสุขนะเรื่องราวในเรื่องเนี่ยมีความสุขจบอย่างอย่างมีความสุขนะ ใช้คำภาษาอังกฤษว่า comedy นะครับ comedy แปลว่าตลกแปลว่า มีความสุขนะนะครับทีนี้ตรงข้ามกับ comedy ก็คือ tragedy นะครับโศกนาฏกรรม นะโศกนาฏกรรมนะครับซึ่งความหมายบ้านเราบางทีก็ฟังฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกรุนแรงนะอย่างเช่นโศกนาฏกรรมไฟไหม้โรงงาน คนงาน ตายร้อยศพอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ว่าจริงๆคำว่าโศกนาฏกรรมในที่นี้ก็คือว่าสิ่งที่ แย่สิ่งที่ไม่ดีนะครับนะ ก็ มาดูกันนะครับทำไมถึงมีคำว่าโศกนาฏกรรมของทรัพย์สินร่วมนะครับเขาบอกว่า พวกทรัพยากรที่เป็นของส่วนรวมของสาธารณะใช้ร่วมกันเนี่ย มักจะเสื่อมโทรมได้ง่าย ง่ายกว่าทรัพยากรที่มีเจ้าของชัดเจน นะครับยกตัวอย่างเช่นชายหาด นะชายหาดส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเกิดการเสื่อมโทรมได้ง่ายถ้าเกิดว่าคนที่มาใช้ชายหาดเนี่ยไม่รู้จักบำรุงรักษานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นชายหาดบริเวณที่อยู่ตรงกับ โรงแรมนะครับโรงแรมก็ดูแล นะเพราะว่าถ้าเกิดโรงแรมไม่ดูแลเนี่ยถ้าเกิดว่ามันสกปรกมันไม่น่าลงเล่นน้ำอะไรเนี่ยเดี๋ยวแขกก็จะไปพูดกันต่อๆแล้วก็จะไม่มีใครมาพักโรงแรมอีกนะครับโรงแรมก็เลยมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลให้ดีนะแต่ถ้าเกิดเป็นชายหาดส่วนรวม นะครับชายหาดที่ไปเที่ยวได้ฟรีนะครับไม่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยนะก็เสื่อมโทรมได้ง่ายมากถ้าไม่มีหน่วยงานที่รับเข้ามาดูแลโดยตรง นะครับเช่นเทศบาลที่ต้องดูแลหาดบางแสนอะไรแบบนี้นะนะครับ เพราะฉะนั้นนะความเสื่อมโทรมของทรัพยากรที่ชัดเจนที่สุดคือการใช้ทรัพยากรประเภทที่เป็นทรัพย์สินสาธารณะร่วมกันเสื่อมโทรมง่าย ทำไมเสื่อมโทรมง่ายมันเป็นทรัพย์สินร่วม คำว่าทรัพย์สินร่วมเนี่ย บางทีก็จะถามว่าอะไรคือทรัพย์สินร่วมนะ ที่ชัดเจนที่สุดคือ ทรัพย์สินที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ นะไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับ แต่ว่าทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ได้ นะ อันนี้เป็นความหมายที่ชัดเจนที่สุดนะครับเหมือนถามว่า สระน้ำหน้ามอใครเป็นเจ้าของ นะคนที่ มองโลกแง่ดีก็จะบอกว่า นิสิตนะครับบุคลากรของมหาวิทยาลัยทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน นะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นคำพูดที่ดูโลกสวยดูดูมองโลกแง่ดีนะทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันไงสระน้ำหน้ามอนะครับแต่พอจะบอกว่าเดี๋ยวจะพัฒนาสระน้ำหน้ามอให้น่านั่งเล่นมากขึ้นนะพวกเราที่เป็นเจ้าของร่วมกันเนี่ยขอบริจาคคนละสิบบาท นะครับทั้งมหาวิทยาลัยมีคนประมาณ หนึ่งหมื่น คนก็ได้แล้วแสนหนึ่งนะครับไปพัฒนาหน้ามอนะพวกเราก็จะบอกว่าอ้าวค่าเทอมก็จ่าย นะภาษีก็จ่าย นะครับ ทำไมมหาวิทยาลัยยังมาขอบริจาคเงินเพิ่มนะครับทำไมไม่เอาส่วนนั้นมา จัดการนั่นแหละเพราะฉะนั้นทรัพย์สินร่วมนะสระน้ำหน้ามอจริงๆก็คือว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของหรอกแต่ว่า ทุกคนใช้ประโยชน์ได้ทุกคนไปนั่งเล่นได้นะหรือว่ารัฐเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็มีหน้าที่ที่จะต้องบำรุงรักษา นะครับนั่นแหละถ้าไปตอบว่าทรัพย์สินร่วมคือทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันเพราะฉะนั้น ถ้าจะพัฒนาก็ต้องขอตังค์ทุกคนด้วย นะไปพัฒนานะซึ่งจริงๆก็ ไม่ไม่ตรงความหมายที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นสระน้ำหน้ามอก็มีโอกาสเสื่อมโทรมได้มากถ้า ทุกคนไปใช้ประโยชน์แต่ไม่มีใครมาดูแลให้ดีนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะ ทีนี้ ทรัพยากรที่มีโอกาสเกิดโศกนาฏกรรมที่ว่าเสื่อมโทรมขึ้นมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทรัพยากรที่มีศักยภาพที่จะเกิดใหม่ นะไม่ได้ใช้แล้วหมดไป นะครับ เพราะพวกใช้แล้วหมดไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเจ้าของชัดเจนนะอย่างเช่นน้ำมันปิโตรเลียม นะน้ำมันดิบ นะครับคนที่จะขุดก็ต้องได้สัมปทานนะครับจ่ายค่าสัมปทานถึงจะขุดขึ้นมานะไม่ใช่นิสิตบอกว่าเดี๋ยวขุดน้ำมันมาใช้เองนะครับไม่บอกใครอะไรแบบนี้ก็คงไม่ได้นะ นะครับพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอากาศบริสุทธิ์นะปลาในทะเลปลาทูที่ผมชอบยกตัวอย่างบ่อยเนี่ยนะครับปลาทูที่ชอบยกตัวอย่างเพราะว่าปลาทูไม่มีใครเลี้ยงนะมันเป็นปลาในธรรมชาติ นะครับ ถ้าไปยกตัวอย่างปลาดุกเนี่ยมันก็จะมีปลาดุกที่มีเจ้าของมีคนเลี้ยงใช่ไหมครับนะปลาทูไม่มีใครเลี้ยงนะก็จับได้นิสิตก็ออกไปจับมากินได้นะ สัตว์อพยพย้ายถิ่น นะชั้นโอโซนในบรรยากาศนะครับ ทีนี้พูดมานานแล้วนะคำว่าโศกนาฏกรรมของทรัพย์สินร่วมเนี่ยเกิดขึ้นจากแนวคิดของนักชีววิทยานะครับการเรตฮาร์ดินนะครับปี หนึ่งเก้าหกแปด นานมากแล้วนะครับ ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็ การเรตฮาร์ดินเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเราไม่ใช้ทรัพยากรนี้ ก็จะมีคนอื่นใช้ ถ้าเราใช้สักหน่อยหรือทำให้เกิดมลภาวะสักนิดก็ไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่โตที่จะเป็นปัญหา นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะอย่างเช่นร้านอาหารริมแม่น้ำ นะครับ ร้านอาหารริมแม่น้ำเนี่ยนะครับนะเวลา ลูกค้ามากินอาหารเสร็จแล้วนะครับนะก็จะมี มีขยะมีเศษอาหารมีอะไรนะครับ ถ้าเกิดร้านนี้นะครับไม่รวบรวมเศษอาหาร ใส่ถังใส่อะไรไปจัดการให้ดีเททิ้งลงในแม่น้ำเลย ถามว่าน้ำเน่าไหม นะน้ำในแม่น้ำไหลตลอดเวลานะ ร้านค้าแค่ร้านเดียวไม่ทำให้น้ำเน่าหรอกนะครับเดี๋ยวมันก็กระจายไปทั่วในแม่น้ำกว้างใหญ่ลงทะเลนะครับ นี่แหละตรงตรงนี้นะถ้าเราไม่ใช้ทรัพยากรนี้ก็จะมีคนอื่นใช้ นะถ้าเราไม่ใช้แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแหล่งรองรับ ขยะ ของเสีย ถ้าเราใช้สักหน่อยหรือทำให้เกิดมลภาวะสักนิดนะครับก็ไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่โตนะครับอันนี้แหละคือจุดกำเนิดของโศกนาฏกรรมของทรัพย์สินร่วมนะครับนะก็ คือถ้าเกิดคนใช้น้อยมีร้านค้าริมแม่น้ำแค่ สองสาม ร้านนะความคิดดังกล่าวนี่ก็เป็นจริงใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าทุกคนคิดแบบนี้หมดนะครับร้านค้าไม่ได้มีแค่ สองสาม ร้านนะครับ นะทุกคนก็ทิ้งลงแม่น้ำกันหมดมันก็เกิดปัญหาสะสม นะแม่น้ำแหล่งน้ำมีจำกัดนะครับก็เน่าในที่สุดนะ ตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงก็อย่างเช่นหอยหลอด ทุกคนรู้จักนะครับนะใครไม่รู้จักลองค้นเว็บดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีวิดีโอให้ดูนะ หอยหลอดเนี่ยนะครับก็ ที่ที่มีชื่อเสียงรู้จักกันดีก็ก็คือดอนหอยหลอดที่แม่กลองที่สมุทรสงครามนะครับบางคนเคยไปเที่ยวแล้วนะออกไป ขุด ไป เอาปูนไปจับหอยนะครับนะหอยหลอดนี่ก็ จริงๆแล้วไม่ใช่สัตว์เศรษฐกิจแบบต้องกินทุกวันแบบพวก กุ้งหอยปูปลาชนิดอื่นนะครับถือว่าเป็นของแปลกด้วยซ้ำไป นะลองถามนิสิตดูนิสิตปีหนึ่งนิสิตเคยกินหอยหลอดสักกี่ครั้งนะครับ นะไม่ใช่ไม่ใช่อาหารประจำนะทีนี้เนี่ยนะครับ หอยหลอดเนี่ยนะครับนะเดิมชาวบ้านเขาก็เก็บมากินนะครับแบบ วิถีชาวบ้านนะเขาก็จับหอยโดยการเอาปูนขาวไปหยอด นะ มันก็ปูนขาวมาละลายน้ำมันก็เกิดความร้อนนะเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะใครเรียนเคมีนะพอร้อนแล้วก็หอยมันก็สะดุ้งมันก็นะ เอาพุ่งออกมาจากรูนะครับทีนี้การจับหอยของชาวบ้านเนี่ยเขาก็สังเกตดูว่าตรงไหนมีรูก็ไปหยอดที่รูนะครับซึ่งการหยอดที่รูก็มีข้อดีก็คือว่า จับได้เฉพาะหอยขนาดใหญ่เพราะว่าหอยขนาดเล็กนะที่ยังไม่โตเต็มที่เนี่ยรูมันก็จะเล็กมองไม่เห็นนะครับรูใหญ่เนี่ยเห็นชัดก็จะจับได้เฉพาะหอยตัวใหญ่ๆทำให้หอยตัวเล็กๆก็มีโอกาสที่จะโตมาต่อนะก็ไม่เกิดการสูญพันธุ์นะครับ นะทีนี้ ต่อมาเนี่ยนะก็มีความนิยมกินหอยหลอดมากขึ้นนะ ข่าวออกตามสื่อตามหนังสือพิมพ์บอกใครมาเที่ยวสมุทรสงครามและยังไม่ได้กินหอยหลอดถือว่ามาไม่ถึง นะ ความนิยมมากขึ้น ราคาก็สูงขึ้นหายากมากขึ้นนะจับไม่พอลูกค้าที่มากินนะครับก็ใช้วิธีราดเอาหน้าปูนราดไปเลยนะครับ นะแทนที่จะหยอดทีละรูนะทั้งหอยใหญ่หอยเล็กก็ขึ้นมาหมดเลยนะครับชาวบ้านก็จับทั้งหอยใหญ่หอยเล็กเพราะว่า ต้องให้พอกับลูกค้าที่มาซื้อนะลูกค้าดันด้นมาถึงร้านแล้วบอกว่าหอยหลอดหมดอันนี้ก็เสียลูกค้าคราวหน้าไม่มาแล้วนะ ก็พบว่านะครับนะในปีสามแปดนะครับนานมากแล้วนะนิสิตยังไม่เกิดนะครับ นะ ก็พบว่าการราดปูนขาวเนี่ยทำให้หอยหลอดลดลงเหลือแค่หนึ่งในสี่ของเดิม นะครับ ถามว่าชาวบ้านรู้ไหมว่าการเอาปูนขาวราดเนี่ยทำมีโอกาสทำให้หอยสูญพันธุ์หอยลดจำนวนลงมากรู้นะครับชาวบ้านรู้นะครับ นะชาวบ้านก็มีความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับนะเขารู้นะแต่ว่าชาวบ้านก็คิดว่าถ้าตัวเองไม่ทำคนอื่นก็ทำนะคนอื่นใช้ปูนราด เรายังหารูใหญ่ๆหยอดอยู่ทีละรูนะครับก็ไม่ทัน นะ ก็ก็เลยต่างคนต่างก็ต้องทำกันไปนะแข่งกันนะครับ นะ ก็ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนะถ้านิสิตไปเที่ยวดอนหอยหลอดก็จะมี พ่อค้าแม่ค้านะครับเอาแก้วพลาสติกใส่ปูนขาวแล้วก็มีไม้เสียบนะครับเราก็ไปซื้อมาแล้วก็ออกไปหรือจะนั่งเรือออกไปก็ได้นะครับนะ ก็ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถามว่าทำแบบนี้ ส่งผลเสียไหมจริงๆก็ไม่ส่งผลเสียถ้าถ้าทำตามกติกานะครับนะนี่ก็ส่งเสริมได้นะก็หยอดทีละรูนะครับเป็นการสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่แล้วก็ถือว่าเป็นการ อนุรักษ์ด้วยเพราะว่าจะได้ คือคือยังไงได้เห็นประโยชน์ของของทรัพยากรธรรมชาตินะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าตรงนี้ก็ต้อง มีหน้าที่สอนให้ คนที่มาเที่ยวเนี่ยนะครับนะรู้ว่าจะต้องหยอดยังไง หอยจะได้ไม่สูญพันธุ์นะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดหอยลดจำนวนลงเขาก็ขายของไม่ได้เหมือนกันนะครับนะ อันนี้ก็ถามว่าปัจจุบันสถานการณ์เป็นยังไงก็ดีขึ้นนะครับชาวบ้านก็ รู้แล้วว่าไอ้ที่ผ่านมานะครับเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยผิดพลาดนะครับนะ และปัจจุบันก็ถ้าเกิดร้านไหน ร้านร้านอาหารนะครับถ้าเกิดร้านไหนเอาหอยตัวเล็กๆมาขายเนี่ยลูกค้าก็ ต่อต้านนะถือว่า หลอกลวงหรือเปล่าหอยตัวเล็กนิดเดียวเอามานะครับ ไม่มีเนื้อนะเนื้อน้อยอะไรแบบนี้ก็เสียลูกค้าไปในที่สุดก็ถือว่า ต้องจับมาเฉพาะตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนิสิตก็จะได้เห็นในวิดีโอนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะอย่างที่บอกไปแล้วก็เรื่องของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็จะมีโรงงานเยอะ นะครับ โรงงานก็จริงๆก็มีหน้าที่ต้องบำบัดน้ำเสียให้ดีก่อนที่จะปล่อยนะทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าชุมชนต่างๆก็ทิ้งของเสียลงแม่น้ำน้ำมันเริ่มไม่ดีเนี่ยโรงงานก็อาจจะแอบปล่อยน้ำเสียลง นะการบำบัดน้ำเสียมีต้นทุนนะครับบางทีก็ปล่อยปละละเลยนะนะครับถามว่า โรงงานรู้ไหมว่าทำให้น้ำเสียเขาก็รู้แต่ว่าการแก้ไขเนี่ยก็จะต้องใช้เงินนะทีนี้ถ้าเกิดว่าสิบโรงงานปล่อยน้ำเสียสักเก้าโรงงานอีกโรงงานหนึ่งนะบำบัดอย่างดีทุกอย่างก็ไม่ก็รู้สึกว่า ไม่ทำให้แม่น้ำ สะอาดขึ้นก็ปล่อยอีกเหมือนกันอะไรแบบนี้นะนะครับไม่มีคนลงมือแก้ไขก็เลยเรียกว่าโศกนาฏกรรมของทรัพย์สินร่วมนั่นเองนะครับ ทีนี้จะแก้ไขยังไงปัญหาโศกนาฏกรรมของทรัพย์สินร่วมนะครับ ก็มีแนวคิดนะครับนะให้ดูนะ ไม่จำเป็นว่าเป็นแนวคิดที่ถูกต้องแต่ว่าก็เป็นแนวที่เขาใช้ประสบการณ์ใช้ ความรู้ต่างๆนะเข้ามาประมวลนะครับออกมาเป็นข้อๆแบบนี้ก็ลองดูเป็นไอเดียนะครับอย่าไปยึดติดว่าจะต้องเป็นแบบนี้เสมอนะนี่ก็ให้ไว้เป็นแนวคิดนะครับประการแรกก็คือว่าต้องยอมรับว่าความโลภเป็นต้นตอของปัญหาไม่ใช่ความไม่รู้ นะ ความโลภกับความไม่รู้ไม่เหมือนกันนะความไม่รู้คือไม่รู้ว่าเทปูนขาวแล้วทำให้หอยสูญพันธุ์แต่ความโลภคือรู้ว่าเทปูนขาวแล้วหอยสูญพันธุ์แต่ว่ายังอยากได้หอยอยู่ก็เลยเลยเป็นปัญหานะความโลภเป็นปัญหาเห็นแก่ผลตอบแทนระยะสั้น นะการแก้ไขต้องลงมือแก้ไขก่อนมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ครบถ้วน วิทยาศาสตร์ไม่ใช่กระบวนการแก้ไขปัญหาด้วยตัวของมันเอง สองข้อนี้บางทีนิสิตมองแล้วอ้าวเราเรียนวิทยาศาสตร์ไปทำไมแล้วไปบอกว่า ลงมือแก้ไขไม่ต้องมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่กระบวนการแก้ไขปัญหาด้วยตัวของมันเองนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็คือว่าอย่างกรณีของหอยหลอดเนี่ย ถ้าบอกว่าหอยลดจำนวนลงเพราะว่านะชาวบ้านใช้ปูนใช้อะไรนะผิดวิธีนะครับ วิธีแก้ไขก็คือไปศึกษาวงชีวิต ของหอยดูว่าจะเพาะเลี้ยงยังไงนะให้มากๆแล้วก็เอาลูกหอยไปปล่อย กว่าจะทำสำเร็จสมมุติใช้เวลาห้าปีสิบปีนะไม่ทันนะครับหอยสูญพันธุ์ก่อน วิธีแก้ไขก็ นะยกตัวอย่างเวอร์ๆนิดหนึ่งติดกล้องวงจรปิดไปเลย นะอันนี้ยกตัวอย่างเวอร์นิดหนึ่งนะติดกล้องวงจรปิดไปเลยแล้วก็คอยดูว่าใครเทปูนราดก็จับ นะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ข้อมูลวิทยาศาสตร์อะไรเลยรู้แต่ว่า คนเทปูนผิดก็ไปจับมานะอันนี้ก็เป็นกรอบหลักในการแก้ไขปัญหานะครับในทางปฏิบัติก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็ ชาวบ้านที่ขายปูนขาวนั่นแหละ นะหรือว่าชาวชาวเรือที่ให้เช่าเรือออกไปจับหอยเนี่ย ต้องให้ความรู้ นะครับหรือว่าควบคุมดูแลกันเองนะใครใช้ปูนราดเดือดร้อนคนอื่นจับหอยไม่ได้ก็นะร้องเรียนอะไรกันไปนะครับนะไม่ต้องไปนั่งศึกษาวงชีวิตของหอยว่ามันจะทำยังไงให้มันทนปูนหรือว่าเพิ่มปริมาณด้วยการเพาะเลี้ยงอะไรนะครับลงมือแก้ไขไปก่อน นะ ปัญหาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาของมนุษย์ในระบบเศรษฐกิจสังคมการเมือง นะครับ มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ จริงไหมนะอย่างอย่างหอยหลอดที่ว่าเนี่ยถ้าไม่มีใครไปส่งเสริมบอกว่ามาถึงแม่กลองแล้วไม่ได้กินหอยหลอดถือว่ามาไม่ถึงเนี่ย มันก็ไม่มีคนกินหอยหลอดเยอะ แต่การที่คนกินหอยหลอดเยอะ ก็มีข้อดีร้านค้าก็ได้ตังค์นะ ชาวบ้านที่จับหอยมาส่งร้านค้าก็ได้ตังค์คน คนเรือพานักท่องเที่ยวไปจับหอยก็ได้ตังค์ นะครับรถสองแถวที่พานักท่องเที่ยวมาปั๊มน้ำมันที่คนขับรถยนต์มามาเที่ยวนะรวมไปถึงอื่นๆอีกมากมายนะศาลกรมหลวงชุมพรอะไรต่างๆนะครับ นะก็มีรายได้หมดนะเป็นปัญหาของมนุษย์ในระบบเศรษฐกิจสังคมการเมือง นะครับต้องแก้ตรงนั้นนะ สิ่งสำคัญก็คือว่าผู้กระทำหรือใช้ประโยชน์ทรัพย์สินร่วม ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย ไม่ใช่ผลักภาระให้สังคมรับผิดชอบร่วมกันหรืออนุชนรุ่นหลัง ใครใช้คนนั้นจ่าย นะครับ ใครใช้คนนั้นจ่ายนะ ไม่ใช่ผลักภาระให้รับผิดชอบร่วมกัน นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น ถังขยะที่สรนะครับแตก แล้วสมมุติว่าไม่มีงบประมาณในการซื้อถังมาใหม่ ก็ใครมาเรียนที่สรใครทิ้งขยะในถังก็บริจาคคนละสองบาท เดี๋ยวก็ได้แล้วนิสิตมาเรียนสร สามพัน คนนะครับ หกพัน นะครับได้ถังใหม่ ไม่ใช่บอกว่าขอบริจาคทั้งวิทยาเขตนะบางทีปีสี่ไม่ได้ไม่เคยมาเรียนสรเลย และจะให้มาต้องจ่ายตังค่าถังขยะนี่ยกตัวอย่างเวอร์นิดนึงนะให้เห็นภาพนะครับ แล้วต้องมาจ่ายตังตรงนี้ก็ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นก็ใครใช้ประโยชน์คนนั้นแหละจ่ายนะครับไม่ใช่ผลักภาระให้สังคมรับผิดชอบร่วมกัน นะครับโรงงานไหนใช้แม่น้ำเป็นคนเป็นเป็นแหล่งรับรับน้ำก็โรงงานนั้นก็จ่ายค่าใช้จ่ายในการบำบัดอะไรไปนะครับนะ ครับก็ วิดีโอนะครับสำหรับวันนี้มีมีสองเรื่อง นะเรื่องแรกสั้นๆเป็นเรื่องของหอยหลอดนะแต่ว่าไม่ได้เอาหอยหลอดที่สมุทรสงครามมาให้นิสิตดูเพราะว่าก็เป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วนิสิตไปดูได้ก็เลยเอาเอาอีกที่หนึ่งก็คือที่จังหวัดสตูลเขาก็มีแหล่งจับหอยหลอดเหมือนกันนิสิตก็ลองดูในวิดีโอนะครับในเว็บนะครับนะแล้วก็เรื่องหลักของวันนี้ก็คือเรื่องดูให้รู้นะเที่ยวใต้ทะเล หนึ่งหมื่น เมตรนะครับที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะเดี๋ยวนิสิตก็ลองดูว่า ทรัพยากรเนี่ย มันจะเป็นทรัพยากรได้ต้องต้องมีปัจจัยว่าจะต้องมนุษย์ต้องการจะนำมาใช้แล้วก็มีความสามารถในการนำขึ้นมานะครับนำขึ้นมา เพื่อใช้ประโยชน์เนี่ยคุ้มค่าไหมยังไงนะมีวิธีการเทคโนโลยียังไงนะครับเดี๋ยวนิสิตก็จะได้เห็นว่าเรือที่ใช้สำรวจทรัพยากรนะเขามีเทคโนโลยีระดับสูงอะไรบ้างนะลองสรุปออกมาดูนะครับแล้วก็เขาไปขุดหามีเทนไฮเดรตใต้ดินเนี่ยใต้ใต้ทะเลเนี่ย เอามาเพื่ออะไรนะครับแล้วก็การสำรวจทรัพยากรใต้ทะเลเนี่ยมีวัตถุประสงค์ด้านไหนบ้างนะด้านต้องการหาทรัพยากรใหม่ๆต้องการหาสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลใหม่ๆต้องการหาวิธีสังเคราะห์ สารที่มีประโยชน์โดยใช้เลียนแบบสิ่งที่เกิดขึ้นใต้ทะเลนะหรือว่าป้องกันภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวสึนามิอะไรแบบนี้นะก็ลองดูนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ